พฤติกรรมหนึ่งที่ติดมาตั้งแต่ช่วง work from home ก็คือเรารู้สึกว่ามันแบบ work from anywhere มาก แล้วก็ทำที่ไหนก็ได้ แล้วก็บริษัทก็จะรู้สึกว่าโอ้มันไม่ได้ทำงานเต็มวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอแบบวันเสาร์ โยนงานให้อีกสักชิ้นหนึ่งได้ไหม วันอาทิตย์ทำงานให้อีกสักชิ้นได้ไหมเล็ก ๆ ใช้เวลาสัก2-3 ชั่วโมง กลายเป็นว่าทำงาน 7 วันเลยแบบเนี้ยฮะอันนี้ มันกลายเป็นพฤติกรรมแบบใหม่จนติดมาในปัจจุบันแล้วเราก็ รู้สึกผิดเหมือนกันนะ ถ้าเราจะแบบเอ้ยไม่รับงานเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ความเกรงใจของวัฒนธรรมไทยด้วยใช่ไหมคะก็ต้องมีความเกรงใจ มันจะมี concept ที่เรียกว่าเขาเรียก availability creep creep ก็คือเหมือนมันค่อยๆ คืบคลานเรื่อยๆ ผลสำรวจของ PIMS เองนะคะ เราได้มีการสำรวจแล้วเราก็พบว่าคนที่ทำงานนอกเหนือจากชั่วโมงงานตามที่ตกลงไว้ มันก็ทำให้เขาถอนตัวออกจากงานไม่ได้ แล้วก็มีสุขภาวะที่ต่ำลงด้วย การถูกติดต่อหลังเลิกงาน ซึ่งจริงๆมันเราก็มองได้หลากหลายมุม
ครับ
แต่ในมุมนึงอ่ะสิ่งที่พนักงานไม่ได้รับก็คือ OT
ครับ
คือถ้ามันเป็นข้อตกลงว่าโอเควันเสาร์ที่ฉันจะติดต่อคุณไปเนี่ยเดี๋ยวจะให้เงินเพิ่ม แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เงินเพิ่มอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาขาดเลยก็คือค่าตอบแทนที่เขาควรที่จะได้รับ งานของเราอ่ะมันมีมากขึ้นแล้วก็มันมีความเร่งด่วนมากยิ่งขึ้น คือคนรู้สึกว่าเขาจะต้องแบกรับภาระงานที่เร่งด่วนมากขึ้นกว่าเดิม นอกเหนือจากนั้นแล้วเจนคิดว่าทักษะที่คนรู้สึกว่าเขาจะต้องมีอย่างแรกเลยก็คือ Multitasking คือการทำงานมากกว่าหนึ่งงานภายในเวลาเดียวกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครทำ multitasking ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วมันก็มีงานวิจัยที่พบว่าคนที่ multitask บ่อยๆ เยอะๆเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะสูญเสียผลผลิตได้ประมาณ 40%ทีนี้คนก็บอกว่าโอเคงั้นทำให้เสร็จงานหนึ่งก่อน แล้วค่อยไปอีกงาน ฟังดูอาจจะเป็นทางแก้ใช่ไหมคะ แต่เขาก็บอกว่ามันก็ทำให้ productivity หรือว่าผลการผลิตเนี่ยต่ำลงได้เหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราสวิชตัวงานนะคะสมองเราอ่ะจะทำงานหนักมากกว่าปกติ เพราะมันจะใช้หลายส่วนของสมอง เพราะฉะนั้นพอเวลาเราใช้สมองเยอะๆเนี่ยแล้วทำไปนานๆ เขาบอก productivity ก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆ สิ่งที่ตามมาก็คือเราไม่สามารถที่จะถอนตัวออกจากงานได้ การถอนตัวออกจากงานไม่ได้เนี่ยค่ะ มันก็มีงานวิจัยประมาณ100กว่าชิ้นเนาะที่พบว่ามันส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรา เพราะฉะนั้นถ้าให้มองภาพรวมคือ productivity องค์กรก็สูญเสียผลผลิต และในเวลาเดียวกันคนทำงานก็ได้รับผลกระทบ แล้วเมื่อผลกระทบทางสุขภาวะทางจิตทางกายเนี่ยค่ะมันกระทบสักวันหนึ่ง productivity หรือว่าผลผลิตมันก็กระทบไปด้วย ในการที่องค์กรเนี่ยจะตั้งแนวปฏิบัติ หรือว่านโยบายการสร้างวัฒนธรรมเนี่ยอาจจะคำนึงถึง 3 ประเด็นที่สำคัญหลักๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการสร้างตัววัฒนธรรมเนาะว่าเขาจะมีแนวปฏิบัติอย่างไร จะมีการ ตั้งเป็นนโยบายยังไงได้บ้าง ส่วนที่ 2 ก็คืออุปกรณ์จะต้องมีพร้อมให้กับเขาพื้นที่สถานที่กับส่วนที่ 3 ก็คือตัวต้นแบบโดยเฉพาะหัวหน้า ถ้าสมมติว่าเรากำหนดนโยบายแบบ the right to disconnect ที่พนักงานสามารถเพิกเฉยข้อความได้ แต่หัวหน้ายังไม่ทำเองเลยเนี่ยพนักงานก็ไม่มีความกล้านะคะ เพราะฉะนั้น 3 องค์ประกอบเป็นส่วนที่สำคัญการเข้าใจคนในองค์กรของตนเองตรงนี้ค่ะ ก็จะทำให้องค์กรสามารถที่จะตั้งวัฒนธรรมที่ตรงกับคนของเขามากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผม